ทำอะไรพี่มีนทำอะไรเฮ็บเฮ็ดวกกันเฮ็บเฮ็บว้เฮ็เาาดวกเฮ็ดวกอืมตรงนี้มีเนาะตรงนี้ม,มีเยอะไหม เรายาเราขุดไม่เขาเนื้อไปไปว่าี่ก้อนเห็นขาอะารคุณเห็นไหมต่างหลายกันเห็นไหมผันงปูเก็บตรงนี้อเออเก็บตรวนี้เดียวยิ่งนเ้จะยิตัวหลุดมาณนี้เนี่ยเน็ตเนก็จิ๋วไปแกงใส่เนื เห็ดอ,อะไรมินเห็ดฟัว